นี่เด้
เป็นหยังวะนี่
งัวอกลูกอีน้องงัว
บ่เป็นงัวตัวนี้ งัวที่ออกลูกอะมันอยู่แน่พุ่นเขาลุงพ่อนะพุ่นยี่สูน เอาไปเอาหนองงัวอยู่หน้าไป
ไปไป
งัวครับงัวครับ งัวครับ
เอามาไถ
งัวลูกครับ
งัวไผเอาลูก
งัวพ่อใหญ่ครับ
งัวมาไถ
งัวพ่อใหญ่สุดครับ
หลักเอามาที่บ้าน
งัวลุงพ่อครับ
นี่มันละ
เอามายังนี่ต้มบ่ ต้มไถ
ตัวนี้นี่นะครับ
ตรงนี้ละ
นี่เลยบ่โอ้ แม่น้องงัวน้องหมูนี่
น้องเมียครับโอ้ยแม่น้องงัวครับ
มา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  เอานี่พี่น้องเพิ่นเพิ่นเอางัวมาได้ทงเอางัวไหมล่ะเดี๋ยวมาสิกำลังสิต้มนี่จะเพี้ยนนี่
น้องงัวของแท้เลยครับบ่เนี่ยเอ้าน้องงัวบ่ดอกไข่สาบ่ไง
เพิ่นเอามาว่างั้นไข่สามหนึ่งยิงน้อยรู้อยู่พุ่น
งัวไผฟุกๆงัวไผ
งัวลุงพรครับพ่อใหญ่สุดครับ
เอ้าจัดไปบ่นี่ไปให้บ่บอยบันโดนเป็นคนเฮ็ดบ่นี่เอ้าแซ่บๆบ่
ต้มแซ่บครับพี่น้อง
โอ้น้องยางไงเลยบ่นี่ใส่เต็มหม้อบ่รู้เลย เเอาไป ทิ้งไปประมาณจักนาทีนี่เชฟ จ้าแค่ น้องเมียกับน้องงัวน้องได้แซ่บ
เมีย
เฮ็ดจังได๋น้องเมีย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปเบิร์สุภูสุขคนครับผมยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องคักอโร Channel ครับผมมื้อนี้นะครับอาหารเด็ดครับผมมื้อนี้
เอาแม่น
อ่อมหนองงัว นะครับ อ่อมหนองงัวแซ่บๆด้วยกันพี่น้องนะครับมาตะเกียวหยาให้งัวครับผมโอ้เขาง่ายได้มื้อนี้
เพิ่นเพิ่น
ครับฟูครับ
อ๋อรายงานตัวกัน
สวัสดีครับผมบอยมโนครับ
อ่า
เนี่ยครับ
โอ้ย ของแท้เลยมื้อนี้มื้อนี้จ่าแข่งกินเป็นบ่นี่นี่หยังนี่หนองงัว
ครับเอาโหลด
อ่อมหนองงัว
น้องงัวเฮอน้องเมีย
หนองงัวกับหนองเมียจ่าแข่งมักหนองหยัง
เดี๋ยวเมีย
เอ้
เอาเมียเอา
ยมักหนองเมียเสย บอยบันดงเฮามื้อนี้
เรื่องข้าวเหนียวครับเรื่องข้าวเหนียวโอ้ยพี่ข้าวเหนียวพี่
ครับผมข้าวเหนียวข้าวเหนียวห่อนๆครับผม
ขอเดี๋ยวหนึ่งหอนเลยค่ะพี่น้อง
พี่น้องข้าวเหนียวมึงเด้อพี่
อ่าข้าวเหนียวที่เก่า
เอามาอีกแล้ว
โอ้มื้อนี้ฝูงบินตามหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
กินเบิดแล้วสามสามหัวแล้ว เบิดมือแล้วมื้อนี้
อ่ะจกมาบัดนี้
อ๋อ
เดี๋ยวซิมๆก่อน ซิมหน่อยแซ่บๆพัดออมหนองงัวครับผม
มื้อนี้อาหารอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
งัวออกลูกเมื่อวานครับผม เมื่อคืน อืม
อืมออกกลางคืนนี่แหละพี่น้อง การออกกลางคืนมันก็ได้กินกลางเว้น
อืม
ออกกลางคืนมันมีเวลา
โอ้คักคักคักของเขาอีกดี
ครับ
มาเด้อพี่น้องมากินของง่ายนำกันครับ
เขาไง
มันนี่
เขาเที่ยง
เครื่องอะไรบ่อู้
เขาโมโหแล้วจักสิเที่ยงหรือตรงโมโหแล้วพี่น้อง
ต้มโดน
ครับ
แต่ว่า ขันเขาหน่อยเขาไล่กันสิมัน
อืม
ฮักเหี่ยนะครับผมหนองงัวนะครับ ตัวนี้งัว
จะหามันน้องมีอะไรปะ ไปขอดไป
ตัวนี้
เจ้าแข่งล่อมาเด้อทง
อ่า
บนหลังคลอง เพิ่นมาเพิ่นมาเด้อหลังคลองแล้ว
เพิ่นมาเต็มมือขึ้นเหมือนกับ
งัว
ไปทานร้อยอันนี้เพิ่น
อืม
เดี๋ยวมา เติบนึงแม่นบ่จ้าแข่งคักบ่
คักเวอร์
คักรถ
อืม
ครับ
คำยังไงอ่ะ
อืม
อืม สอนกับสูมือแล้ววะเฮา แจ่วขมครับ แจ่วขมๆแจ่ว บิงว่ะ
อืม ครับ
อืมขมครับ ได้เข้าไปกระเทียม
มันนี้จะแข่งได้ปะ
เสียพวกเขา
ใกล้กัน อืมใจแข็งนี่มาก
เป็นไรอย่าจ้าแข่งอย่าหยำด้วยเด้อ
ใจแข็งแล้วบ่ใครมักหนองงัวแล้วมักที่หนองเมียแล้วว่ะ
อืม
โอ้มักหนองเมียบ่ใจแข็ง เฮ็ดหยังกับหนองเมีย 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 โอ้ย อืม บ่ได้กินได้ไงเลยพี่น้องน้องง่วน โดนกินเถอะครับผม แซ่บ อืมสดน้ำข้าวมี
โอ้ยน้ำ
อืมเรื่องกวางหอยเลยคุณ
มันแต่เกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้อง ครับ โอ้ยเรางัว ออกลูกนะครับ
มันไม่น้องมันหลุดออกไม่ออกลูกมันหลุดออก
จาแข็งเป็นคนเป๊ะอันนี้ละเป็นส่วนผสมครับ
แล้วก็ไปจอบงัวพิษตัวโอ้ยงัวออกลูกอยู่ทงมาจอบงัวอยู่บ้าน เดี๋ยวบ่ได้กินน่องตัวนี้แม่นบ่
จะแข่งกี่พังไง
ผักแค่นั้น สโลว์บ้าง อืม เอาบอกพี่พวน
ยิ้ม
อุ้ยว่ะ ว้ายอันนี้ให้เราอันนี้แนวแก่ข้าวแล้วเหรอไหม
โอ้ย
สาวน้อยเมื่อวนว่าใส่เบิ่งแน่นี่ครับน้องงัวเนี่ยเป็นไงเนี่ยโอ้ยหอมน้องงัว
นวลทานที่ร้ายเลย
ฟูมันตำ
ฟูมันดำไม่ร้ายเลย
อืม
เออยี่ลีดบอกเขายังเลย
ไม่ดี
ไป เอากินดูดิพวกกัน
นี่หอรถ ขายกิเลสครับนี่ในบ้าน เอามาไหม อันนี้ โอ้ยกินกินหนองงัวอยู่ครับผม
กินหรือกินรอว่าอะไรป่ะ
อ่ะ โอ้ยสดน้ำมันหอด
เดี๋ยวของเสียบ
คำยังไงครับ
อ่ะเป็นน้ำมันมันเบรกกันนะ แจกข้าว
ออมน้องว่าโอ้ยออมออมน้องว่าแสบใช่ไหมครับ
มาแจกแข่งเอามาคือยังว่าหนองหมู <laughs> น้องยังนี่ น้องยัง ไหวน้องเมียจังไดน้องงัวตัวนี้โอ้ยมาดิมาจังได
ง่วงง่วง
โอ้ย
ข้าวกรวดเพชรขนาด
ไอเนี่ยแต่แนวนี่ล่ะ
คือคือมันคือหวานเลยโอ้ยมันคือเผ็ด
ขออนุญาตกินน้ำนะครับ
ปวดเพชรก็กินน้ำเด้อ
งาม
เพราะรสชาติมันดูเดือดเลย
งาม
นะครับพี่น้องคำยังไงครับ ยังไงใส่เข้าไป ฝูงบินตำนี่ตอมหอดดังกูเนาะ
โอ้ย
อืม
มันหลายผลบ่น้ำมัน
ส่วนแฟนครับครับ
อืม
แฟนครับ
จ้าให้ทักให้จ้าแข่ง หัวกินได้ป่ะทั้งวัน
ออมหนังหัวมันต้องต้มขมๆนะครับ เอาบ่ขมนี่บ่จวดครับ
ครับ ดีใจน้ำเจ้าของงัวเพิ่นครับได้ตัวเถิกครับออกอย่างงามเลย เค เอฟ สามหนึ่ง โครงสร้างสุดยอดเลย
ที่ถึงยัง
ใจกับบ่สู้น้องเมียครับ
เออของเมียกินยังกูว่า
น้องเมีย โอ้ย
เอา
ใจกับบ่สู้น้องเมียครับ
ของเมียแสบกว่าเนาะ
แม่น
อืม
เสียบ่เก่า ได้ฮะสู้บ่ดู
สู้
สู้
หรือเขาจะแข่ง กินให้ เอฟ ซี เบิ่งนะจะแข่งคำยังไงอืม คำยังไง เอฟ ซี เบิ่งนะ
โอ้ขอบคุณเนี่ย
อืม
เอาใจแข้ง
บอกขี้ปวด
เป็นยังก็ยากเลย
มันหวานเลยใจแข็งมันหวานเลยเนี่ย
เอ้าบ่ขมเด้
มา
ผม
มันมันนี่จะมันขม
เห็นบอกพี่เพื่อนใหญ่บ้านพี่หลอกก็เลย
เก่งแล้วก็ ผักของเราก็
น้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มมันขม
นะครับ
ผักอร่อย งัวจ้าแข่งในแห่งหลาย ไม่ได้ถือออกมีอีกบ่
บ่มี
บ่มี โอ้ยงัวมันบ่ได้เสื่องเนาะ
ง้อไปสมมันไม่หลงเนาะใจแข็ง
ครับค่อยพูดไปสม
มันมา ใจแข็ง
ครับหัวหน้าไปสม
ใจแข็งเป็น
อืม
สมก่อนเลยปะ
ปศุสัตว์บ่เนี่ย เอาสมงอกให้ยังไงเอ้าสรุปให้บ่เนี่ยสมงอกสมเลย เออ แข่งเลยบ่ แข่งแน่เด้
สมเทียม
คือว่าเออ
สมเทียม
เอา
มาแล้ว
อ่ะหัวหน้าบอกพี่บอล
มันนี่บ่มีบักไข่สาโซครับเพราะว่า มันก็ไข่สาใหญ่อยู่ครับเพราะว่าบอยบอยบัดดงนี่ซอยมุนครับ
บ่
ยันจาแข่งเพิ่นหยังบ่ได้
โอ้ วันนี้สิเบิร์ดเร็วอยู่ครับ
บ่แม่น เพิ่นรักมาเขามาเตียนนี่
เออต้องเฮ็ดทำให้หลักฐาน
มันมุน เพิ่นญาติกัน ดึงว่าเพิ่นบีบจนแตก
อืม มาฮะมาจัดเลย กินแล้วไปเอาเกี่ยวหญ้าซอยอีกเด้อมื้อแลงเด้อ
ปวด
เห็นบ่
ปวดขาแล้วครับผม
จะได้
เออ
จวดๆเนี่ยแต่บ้านผมนะ บ้านผมนะ
ปัดผมแน่ปัดผมแน่ผมบางนาน เชียงให้หันหน้าใส่ก่อนนำ หนึ่งสองสาม ยิ้มหวาน เฮ้ยมาทานดีว่ะ
หยิบหยิบนี่ครับ
คักรถ
จวดจวด
เพชรนะครับ
โอ้ มาแต่เงาแต่เลย
เบิร์ดยังครับ
ยังยังเดี๋ยวใส่อีกก็จังหน่อยยังอยู่นี่กินกินใส่กันนี่
บ่บ่ได้เบิ่งงานเลยพี่น้องไป
ป้าที่ตัว น้องงัวตัวนี่
ครับ อ๋อเอามาครับ
เอามาคือ
พริก
พี่พวน
โอเคว่ะ อ๋อได้ครับย่างบักพริก อืมคนหนัก มาแต่เลย
ที่บังเงาะเออบังบังเนี่ยบังเงาะ บังเงาะ
ดูคือ
บังเขือเขือ
เดี๋ยวเศร้า อีกเทื่อเนาเศร้า
ได้ปะ อ่ะก็เขา เขือขืนบ่
อ๋อหัวเลยอันนี้เป็นยังคืออันนี้นะคะ มันเป็นอันนี้เด้
เอ็มเราบอกฟุกฟุก
กินครับ
ใส่ไปเดี๋ยวน้องงัวน้องผู้ใหญ่หนึ่ง
มันเหลืออยู่ครับ แต่ว่าขนมอะไรที่บ่เบิด
บ่มันมีใช่ไหมล่ะ หยาดเขามา หยาดเออหลังห้องครับ เปิดเปิดเดี๋ยวมาจากหลังห้องจะแข่งมาเดี๋ยวมาหลังห้อง คือที่หยาดแล้วเขาเราคือ แม่ไม่ใช่แข่ง
มันลนมันลนเหลือ
จะแข่งเขามาจากหลังห้องมา
มันลนครับมันลน
อยู่นี่เนี่ย หยาดกันบ่
เขาหยาดกันเต็มรถอยู่ครับ
กุ้งสวนเลยเบิ่ง อากระเปิ้ลดูใต้
ว้าย
ไผ่รถ
จ่าแข่งโต๊ะใส่เกี่ยวนะ
โอ้
แม่นบ่
บ่มีเด้อ
งานเด้อ
บ่มีเด้อ
หับออกหับออกมัน
โอ้
หอนแห้งแล้วมัน ทั้งหอนทั้งเอาแบบ จริงๆเลย
คือคนถือมาครับ
มา
ฝ่าซื้อคึม
โอ้ย อาจารย์แข่งไปเก็บบักกะทอนบ่
ไปกินดิป้อม
อีป๋อมยัง อ๋อกระป๋อม
เออ
อีกจะข้ามก่อนไป ใส่บุกพริก ใส่พริกชิ้นหน่อยก่อนโอ้ติดมือติดหน้าข้าวเหนียว
โอ้ย
โอ้ยบีแล้ว
กำลังจะปิดแล้ว
ทำยังไงคุยพักครับ
เออจ่าแข่ง เหงื่อแตกเลย
ใช่จ้าแค่ คักบ่
ขากรถ
คักบ่
ขากรถ หากรถ
แม่มากอง
ข้าวเหนียว
คักบ่
ข้าวเหนียวรอเรียบร้อย น้องงัวข้ามยังไงครับ
คักบ่
ขากรถ
ลูกโดด
คักเลยสุดยอด
ประกาศหิน
พี่ชูหมดแจ้งหวาน
หอมแปะหอมแปะ
อืม
หอมไป อ่ะจ่าแข่งหอม หอม กินเลย อ่ะเออของแสบเออ จ่าแข่งส่งให้ไหลนะจ่า
ใบบันดงเนี่ย
เอาไว้พร้อม
เอานำเนาะ
เออ
อืม
เออ
นำใส่ใจจริง
เป็นไงใจแข็งแซ่บบ่
ได้เลย
ข้างรถ
ข้าว
เอ้ารุดออกเงี้ยนี่
ข้าวรถ
นอนยังนี่นอนยัง นอนยัง
น้องเมีย
โอ้นอนง่วงเว้ย เพิ่นนี่มักจะน้องแม่เลยเพิ่นนี่
น้องมือยิงมีหน่อย มือยิงมีหน่อย หืม มียิงมีหน่อย
เบิดเลยพี่น้อง
มีหน่อยมียิง
มันยิง
ไม่ยิง โอ้
เมียหน่อยมันจังม้วน
น้องไม่ยิง
ว้า เย้ เย้เย้
โอ้ย เรื่องอีก จังจัง อิ่มบ่อิ่มบ่ปะเนี่ย
ยิ้มเลย
อิ่มแล้ว อ่าเดี๋ยวขอลาพี่แล้วหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำจะค่ำได้ก็ได้เพชรเนี่ย
เฮ้ย
มาใส่บะพริก ใส่ลูกโดดว่าหัน สามสี่หน่วยมาหันกับพอ ครับบ่เผ็ดบ่แซ่บครับเพราะว่าอาหารอีสานเราต้องเผ็ดๆแซ่บ
เห็นบ่จ้าแค่
ๆเจียวนี่ก็
เห็นบ่
ขมสุดยอดเลยใส่ดีกว่าแบบไร ครับ เอานอกแบบนี้เนาะ
แม่
เดี๋ยวลาพี่ลาน้องได้แบบนี้ครับไล่ เอฟ ซี นะครับสำหรับเมนูนะครับ เมนูออมหนองงัวนะครับผม แฟนคลับเฮาพี่น้องนะครับผู้ที่ เบิ่งที่ชมครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตาม
กด
อยู่ใต้คลิปด้วยครับเด้อครับแสดงความคิดเห็นก็ได้ครับผมพี่น้องนะครับ อยากให้ทางเฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งนะครับอยากให้กินหยังอยากเฮ็ดหยังครับผมพี่น้องก็คอมเมนต์มาได้นะครับอยู่ใต้ คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมเนาะเอาขอบคุณสำหรับทุกเสียงทุกสายครับขอบคุณสำหรับผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อครับผมมื้อนี้ครับ ทางทีมงานเฮาก็เสียไปสนิทซะก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวค่อยพอกันใหม่ครับผมครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ